หมึกอิ้งแนะนำสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน เรียบเรียงเรื่องฉบับเดิมและภาพประกอบโดย สามก๊กวิทยา ได้กรุณาอนุญาตให้เผยแพร่เป็นวิทยาทาน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนตอนที่ 75 ฝ่ายม้าใช้จึงเอาเนื้อความไปแจ้งแก่พระเจ้าซุนกวนว่า คงเบ้งยกพลทหารมาทำการรบพุ่งกับโจจิ๋น ฆ่าทหารพระเจ้าโจยอยล้มตายเป็นอันมาก บัดนี้ยกทัพกลับไปเมืองฮันตงแล้ว ขุนนางทั้งปวงจึงทูลพระเจ้าซุนกวนว่า บัดนี้ทหารในเมืองลกเอียงนั้นก็อิดโรย ด้วยคงเบ้งทำไว้บอบช้ำนัก อนึ่งกองทัพเมืองเสฉวนก็ยกกลับไปได้ที่อยู่แล้วขอพระองค์ให้ยกทหารไปตีเมืองลกเอียง ในขณะระส่ำระสายอยู่นี้เห็นจะได้สะดวก พระเจ้าซุนกวนก็มิได้ตรัสประการใด เตียวเจียวจึงทูลว่า บัดนี้เมืองกังตังมีฝูงหงส์เข้ามาร้องอยู่ทุกเวลา อนึ่งมังกรก็สำแดงฤทธิ์ในท้องมหาสมุทร เป็นอัศจรรย์นักหนา เหมือนจะบอกว่าเทศกาลนี้เป็นมงคลอันประเสริฐ ขอพระองค์ให้ตั้งการพิธีราชาภิเษกเสียก่อน แล้วจึงให้ยกพลทหารไปตีเมืองลกเอียง พระเจ้าซุนกวนก็เห็นด้วย ครั้นถึงเดือน 4 พุทธศักราช 772 ก็ให้แต่งการพระราชพิธี พร้อมเสร็จทุกประการตามประเพณีแต่ก่อน ตั้งพระองค์เป็นใหญ่ในเมืองกังตัง ในวันสุภมงคลฤกษ์ จึงตั้งซุนเต๋งพระราชบุตรเป็นฝ่ายหน้า ให้จูกัดเจ๊ก บุตรจูกัดกิน เป็นเสนาบดีฝ่ายขวา ให้เตียวหุยบุตรเตียวเจียว เป็นเสนาบดีฝ่ายซ้าย ช่วยทำนุบำรุงพระราชบุตรตามประเพณี และจูกัดเจ๊กคนนี้ พระเจ้าซุนกวนมีพระทัยรักนัก ด้วยเมื่ออายุได้6 ขวบนั้น จูกัดกินพาเข้าไปกินโต๊ะในท้องพระโรง พระเจ้าซุนกวนเห็นหน้าจูกัดเจ๊ก ยาวเหมือนหน้าโล่ จึงไปจับเอาโล่มาจารึกอักษรลงไว้ที่หน้าโล่ว่าจูกัดเจ๊ก ขุนนางทั้งปวงก็ชวนกันหัวเราะเยาะ จูกัดเจ๊กเห็นดังนั้นก็ลุกออกมาเอาพู่กันเขียนอักษรต่อลงต้นบรรทัด2ตัว จูกัดเจ๊กเห็นดังนั้นก็ลุกออกมาเอาพู่กัน เขียนอักษรต่อลงต้นบรรทัด2ตัวว่า แต้โล่ ของผสมกันเข้าว่าโล่ของจูกัดเจ๊ก ขุนนางทั้งปวงเห็นจูกัดเจ๊กฉลาดก็ชวนกันสรรเสริญ พระเจ้าซุนกวนมีพระทัยเอ็นดูโปรดปรานแต่นั้นมา จึงตั้งให้เป็นขุนนางฝ่ายหน้า ครั้นพระเจ้าซุนกวนให้ทำการพระราชพิธีเสร็จ ก็ให้กะเกณฑ์แก้วทหารทั้งปวงเข้ากระบวนทัพ ยกไปตีเมืองลกเอียง เตียวเจียวจึงทูลห้ามว่า พระองค์เพิ่งสำเร็จการสงครามได้ราชาภิเษกใหม่ และจะยกกองทัพไปปราบปรามศัตรูนั้นขอให้งดไว้ก่อน จงตั้งซ่องสุมผู้คนเกลี้ยกล่อมเมืองเสฉวน ให้เป็นไมตรีด้วยกัน แล้วจึงบรรจบทหารทั้งสองฝ่าย ไปช่วยกันกำจัดศัตรู ลบเอาเมืองลกเอียงเห็นจะได้โดยง่าย พระเจ้าซุนกวนก็เห็นชอบด้วย จึงแต่งให้คนถือหนังสือไปถึงพระเจ้าเล่าเซียนณเมืองเสฉวน พระเจ้าเล่าเซียนจึงให้หาขุนนางเข้ามาปรึกษา ขุนนางทั้งปวงจึงทูลว่า ซึ่งจะเป็นไมตรีด้วยพระเจ้าซุนกวนและจะช่วยกันกำจัดศัตรูนั้นขอให้ปรึกษามหาอุปราชก่อนพระเจ้าเล่าเซียนก็เห็นชอบด้วยจึงให้ขุนนางผู้ใหญ่ไปปรึกษาด้วยขงเบ้งณเมืองฮันตง ขงเบ้งจึงให้มีหนังสือตอบมาว่าซึ่งเมืองเสฉวนกับเมืองกังตังจะเป็นทองแผ่นเดียวกันนั้นก็ควรอยู่แต่ทว่าบัดนี้ พระเจ้าซุนกวนก็เพิ่งเสร็จจากการพระราชพิธีใหม่ๆขอพระองค์ให้แต่งบรรณาการไปถามข่าวเยี่ยมพระเจ้าซุนกวนฟังดูกิตติศัพท์ประเพณีแผ่นดินให้แน่นอนก่อนแม้พระเจ้าซุนกวนจะเป็นไมตรีด้วยพระองค์โดยสุจริตแล้วก็ให้มั่นคงตามสัตยานุสัตย์ไปภายหน้าอย่าให้แปรเปลี่ยนฟั่นเฟือนเสีย พระเจ้าเล่าเซียนก็เห็นชอบด้วยจึงให้แต่งหนังสือฉบับหนึ่งเป็นทางราชไมตรีต่อกันกับเครื่องราชบรรณาการและเครื่องยศสิ่งของทั้งปวงเป็นอันมากให้ตันจินคุมไปถวายแก่พระเจ้าซุนกวนพระเจ้าซุนกวนก็มีความยินดีให้เลี้ยงดูผู้ถือหนังสือตามประเพณีจึงตอบเครื่องราชบรรณาการโดยสมควรแล้วมีหนังสือตอบรับปฏิญญาณโดยทางราชไมตรี ให้ตันจินกลับไปแจ้งแก่พระเจ้าเล่าเซียนแล้วพระเจ้าซุนกวนจึงปรึกษาด้วยลกซุนลกซุนจึงทูลว่าซึ่งพระเจ้าเล่าเซียนมาเป็นไมตรีด้วยทั้งนี้ก็เพราะความคิดของขงเบ้งกลัวสุมาอี้จึงมาเป็นไมตรีด้วย การของเราก็จะให้ได้ทางไมตรีก็มิให้เสียจำจะบอกไปถึงเมืองเสฉวนว่าเราจะยกทัพไปตีเมืองลกเอียงให้ขงเบ้งยกทัพไปกองหนึ่งสุมาอี้ก็จะยกออกมาสู้กันกับขงเบ้งฝ่ายเราก็จะลอบยกเข้าไปตีเมืองลกเอียงได้โดยง่ายพระเจ้าซุนกวนก็เห็นชอบด้วยจึงให้คนถือหนังสือไปแจ้งแก่พระเจ้าเล่าเซียนแล้วให้กะเกณฑ์กองทัพพร้อมไว้ทุกหัวเมือง ฝ่ายพระเจ้าเล่าเซียนแจ้งหนังสือกำหนดแล้วก็ให้ไปแจ้งแก่ขงเบ้งขงเบ้งมีความวิตกนักคิดว่าตำบลตันฉองนั้นจะยกไปเป็นทางคับขันขัดสนอยู่ จึงใช้ให้คนไปสอดแนมดูรู้ว่าเฮกเจียวป่วยหนักก็ดีใจจึงแต่งให้อุยเอียนเกียงอุยสองนายคุมทหาร 5,000 สั่งกำหนดให้เข้าประชิดจนถึงกำแพงตันฉองถ้าเห็นเพลิงติดขึ้นเมื่อใดแล้วก็ให้ยกทหารไปจงได้ท่านทั้งสองจงรีบยกไปใน3 วันให้ทันท่วงที อย่าได้มาลาเราเลยอุยเอียนเกียงอุยคำนับแล้วก็รีบยกทหารไปขงเบ้งจึงเรียกกวนหินเตียวเปามากระซิบสั่งเป็นความลับ ให้ตระเตรียมทหารไว้ให้พร้อม ฝ่ายโกฉุยกับเตียวครับซึ่งโจจินให้รักษาด่านอยู่นั้นแจ้งว่าเฮกเจียวป่วยหนักก็ปรึกษากันให้เตียวครับคุมทหาร 3,000 ยกมาจะให้อยู่รักษาตำบลตันฉองขณะนั้นขงเบ้งครั้นให้กวนหินกับเตียวเปายกไปแล้วก็กะเกณฑ์ทหารรีบยกลัดกลับมาโดยเร็วถึงที่ตันฉองก่อนอุยเอียนเกียงอุย ครั้นเวลากลางคืนได้ทีก็ให้ทหารปลอมเข้าไปในกำแพงจุดเพลิงขึ้นขงเบ้งก็ให้ทหารตรูกันตีเข้าไปได้ไล่ฆ่าฟันเป็นอลหม่านทหารซึ่งอยู่ในกำแพงมิทันรู้ตัวก็แตกตื่นหนีออกจากค่ายเหยียบกันล้มตายเป็นอันมาก เฮกเจียวป่วยหนักลุกไม่ได้ก็ขาดใจตาย ฝ่ายอุยเอียนกับเกียงอุยรีบยกกองทัพมาถึงตำบลตันฉองเห็นเงียบสงัดอยู่ไม่ได้เห็นทหารเฮกเจียวอยู่บนเชิงเทินเห็นแต่ธงจารึกชื่อเมืองเสฉวนปักอยู่บนกำแพงก็หลากใจได้ยินเสียงขงเบ้งร้องออกมาว่าเป็นไฉนท่านทั้งสองจึงค่อยมาป่านนี้อุยเอียนเกียงอุยครั้นได้ยินเสียงขงเบ้งร้องมาดังนั้นก็ตกใจชักม้าเข้าไปใกล้แล้วจึงคุกเข่าลงคำนับขงเบ้งก็ให้ทหารเปิดประตูรับเข้าไปอุยเอียนเกียงอุยคำนับแล้วถามว่ามหาอุปราชทำประการใดจึงมาถึงตำบลตันฉองก่อนอีกเล่า ขงเบ้งจึงบอกว่าเราแจ้งอยู่ว่าเฮกเจียวป่วยหนักจึงเกณฑ์ให้ท่านทั้งสองรีบมาหวังจะให้กิตติศัพท์เลื่องลือให้เฮกเจียวระวังทัพท่านอยู่เราจึงยกทหารลัดมาทางน้อยปลอมเข้าจุดเพลิงเผาค่ายขึ้นก็เข้าโจมตีเอาได้ง่ายอุยเอียนเกียงอุยแจ้งดังนั้นก็สรรเสริญว่ามหาอุปราชคิดกลอุบายทั้งนี้ดุจหนึ่งเทพดาขงเบ้งจึงว่าซึ่งเรายกมาตีได้ตำบลตันฉองนี้แล้วก็ยังจะต้องทำการต่อไปครั้นจะอยู่ช้าก็มิได้ข้าศึกรู้ตัวก็จะตระเตรียมการซึ่งจะรบสู้ทะแก้วทหารจะได้ความลำบากมากท่านทั้งสองอย่าหยุดอยู่เลยจงรีบยกไปตีด่านซันกวน อย่าให้ทันรู้ตัวอุยเอียนกับเกียงอุยคำนับแล้วก็ยกทหารไปชาวด่านซันกวนไม่ทันตระเตรียมการเห็นกองทัพยกมาก็ตกใจต่างคนก็ทิ้งด่านเสียอุยเอียนเกียงอุยก็ยกเข้าไปในด่านซันกวน พอกองทัพเตียวคับยกมาถึงเข้าแจ้งว่าด่านซันกวนเสียทีแก่ข้าศึกแล้วก็ถอยกองทัพกลับไปอุยเอียนเกียงอุยเห็นได้ทีก็ยกทหารออกโจมตีไล่ฆ่าฟันทหารเตียวคับล้มตายเป็นอันมากก็แตกกระจัดกระจายไปสิ้น อุยเอียนเกียงอุยก็ให้คนถือหนังสือรีบมาแจ้งแก่ขงเบ้งขงเบ้งก็ให้รีบยกพลทหารไปตั้งมั่นอยู่ตำบลเขากิสารแล้วจึงปรึกษานายทัพนายกองทั้งปวงว่าแต่เรายกมาทำการณตำบลเขากิสารนี้ก็เสียทีต้องยกพลทหารกลับไปถึง2 ครั้งแล้วมิได้ชัยชนะเลยครั้งนี้เราทำการได้สมคะเนเหมือนใจคิดเห็นสุมาอี้จะหมายว่าบัดนี้เราจะยกเข้าไปทางเมืองไปเสียและเมืองหยงจิ๋วดีร้ายจะยกทหารมาสกัดทางอยู่คอยรบพุ่งเราเหมือนครั้งก่อนครั้นเราจะยกกองทัพไปทางนั้นเล่าก็มิได้ จำจะยกไปทางเมืองอิมเป๋งปูเต๋าเดินหลีกเสียลอบเข้าไปตีเมืองอิมเป๋งปูเต๋าให้ได้ก่อนแม้ได้เมืองสองเมืองนี้แล้ว ก็เห็นจะทำการตลอดเข้าไปได้ถึงเมืองลกเอียงผู้ใดจะอาสาเราไปทำการครั้งนี้ได้ เกียงอุยกับอองเป๋งจึงรับว่าข้าพเจ้าจะขออาสาไปเองคงเบ้งก็มีความยินดีจึงให้ทหารคนละหมื่นกำหนดให้เกียงอุยยกไปตีเมืองปูเต๋าให้อองเป๋งไปตีเมืองอิมเป๋งสองนายคำนับแล้วก็ยกทหารไป ฝ่ายเตียวคับครั้นยกมาถึงเมืองเตียงอันจึงแจ้งเนื้อความแก่โกฉุยว่าบัดนี้กองทัพเมืองเสฉวนมาตีตำบลตันฉองได้เฮกเจียวก็ถึงแก่ความตาย ด่านซันกวนนั้นก็เสียแล้วคงเบ้งยกทัพล่วงเข้ามาตั้งอยู่ตำบลกิสาร โกฉุยแจ้งดังนั้นก็บอกหนังสือไปแจ้งแก่พระเจ้าโจยอยแล้วจึงปรึกษากันว่ากองทัพขงเบ้งครั้งนี้เห็นจะยกมาทางเมืองไปเสียและเมืองหยงจิ๋วเป็นมั่นคงจะไว้ใจมิได้จึงแต่งให้เตียวคับอยู่รักษาเมืองเตียงอันให้ซุนเล่ไปรักษาเมืองหยงจิ๋วตัวโกฉุยนั้นยกทหารไปป้องกันเมืองไปเสียฝ่ายพระเจ้าโจยอยแจ้งหนังสือบอกดังนั้นก็ทรงพระวิตกอยู่พอขุนนางเอาเนื้อความมาแจ้งว่าบัดนี้เมืองกังตังกับเมืองเสฉวนนั้นเป็นไมตรีกันเข้าแล้วคิดอ่านจะยกกองทัพมาช่วยกันทำร้ายแก่เมืองเราและลกซุนตระเตรียมทหารพรักพร้อมอยู่จะยกเข้ามาในวันหนึ่งสองวันนี้ พระเจ้าโจยอยได้ฟังก็ทุกข์พระทัยนักจึงตรัสว่าทหารทั้งสองเมืองมาจบเข้ามาทำร้ายเราจะมิขัดสนเสียหรือสุมาอี้จึงว่าพระองค์อย่าวิตกเลยอันเมืองกังตังนั้นเห็นจะไม่มาทำร้ายเราด้วยเป็นอริกันอยู่กับเมืองเสฉวนคงเบ้งคิดจะแก้แค้นเมื่อครั้งตำบลเฮาเต๋งอยู่ไม่ได้ขาดบัดนี้คิดกลัวอยู่ว่ากองทัพเราจะยกไปตีเมืองเสฉวนเกรงซุนกวนจะพลอยทัพหลังเข้าจึงแกล้งแต่งคนไปประจบประแจงเสียหวังมิให้ทำร้ายฝ่ายเมืองกังตังก็สั่งตายรับไว้เปล่าๆด้วยเสียมิได้กลัวจะอายซึ่งลกซุนตระเตรียมทหารซักซ้อมไว้ทั้งนี้ทำแต่พอให้ขงเบ้งเชื่อมิให้ระแวงใจที่จริงนั้นลกซุนจะคอยดูเล่นดอก แม้ขงเบ้งเพลี่ยงพล้ำเราลงก็เห็นลกซุนจะซ้ำเอาอีกอันกองทัพเมืองกังตังนั้นจะปรามไปใหญ่ พระเจ้าโจยอยจึงว่าท่านว่าอันนี้ควรหนักหนามิเสียทีที่มีปัญญาอันสุขุมอย่างรู้ตลอดไปได้ขณะนั้นพระเจ้าโจยอยก็ตั้งให้สุมาอี้เป็นนายทัพใหญ่ให้อาญาสิทธิ์ทุกประการสุมาอี้คำนับแล้วออกมาจัดแจงทหารยกไปครั้นถึงเมืองเตียงอันก็แต่งให้เตียวคับใต้เหลงคุมทหาร10,000ไปตั้งรับขงเบ้งเขากิสาร โกฉุยซุนเล้ครั้นแจ้งว่าสุมาอี้ยกมาอยู่เมืองเตียงอันก็ยกมาหาสุมาอี้จึงถามว่า ซึ่งท่านทั้งสองไปตั้งรักษาเมืองสองตำบลอยู่นั้นได้รบพุ่งกันกับกองทัพขงเบ้งบ้างหรือ โกฉุยซุนเล้ก็บอกว่าข้าพเจ้าทั้งสองไปตั้งอยู่ก็ไม่ได้เห็นทหารขงเบ้งยกมารบพุ่งเลยสุมาอี้จึงถามว่าบรรดาหัวเมืองทั้งปวงนั้นท่านรู้ข่าวร้ายดีประการใดบ้าง โกฉุยซุนเล้จึงบอกว่าอันหัวเมืองทั้งนั้นข้าพเจ้าได้ข่าวว่าดีอยู่สิ้นแต่ปูเต่าอิมเป๋งสองเมืองนั้นไม่รู้ข่าวร้ายดีเลยสุมาอี้จึงว่าถ้าฉะนั้นท่านทั้งสองจงคุมทหารคนละพันยกไปรักษาเมืองปูเต่าและเมืองอิมเป๋งไว้ให้ได้ถ้าจัดแจงมั่นคงแล้วจงช่วยกันคิดอ่านคอยสกัดตีวกหลังกองทัพเมืองเสฉวนให้ภาวะผวังอยู่ครั้งนี้เราจะคิดทำการจับเอาตัวขงเบ้งให้ได้ โกฉุยซุนเล่ก็คำนับลาคุมทหารยกมาครั้นถึงกลางทางม้าใช้มาบอกว่าเมืองปูเต่าและเมืองอิมเป่งนั้นกองทัพขงเบ้งมาตีได้แล้วบัดนี้ยกทหารออกมาอยู่นอกเมืองทางประมาณ100 เส้นโกฉุยซุนเล่ได้ฟังดังนั้นก็ตกใจจึงปรึกษากันว่ากองทัพเมืองเสฉวนยกมาตีได้เมืองแล้วเหตุใดจึงจะยกกองทัพมาตั้งอยู่นอกเมืองนั้นเห็นผิดนักชะรอยจะแต่งกลไว้รวงเราจะล่วงเข้าไปไม่ได้ก็ชวนกันพาทหารถอยหลังออกมาพอได้ยินเสียงประทัดจุดขึ้นบนเนินเขาทั้งสองนายก็ตกใจแลไปเห็นขงเบ้งแต่งตัวโอโถงถือพัดขนนกขี่เกวียนน้อยกวนหินเตียวเปาถือกระบี่เดินซ้ายขวายกทหารสกัดมาตามเนินเขาโกฉุยซุนเล่ตกใจตะลึงอยู่ขงเบ้งจึงร้องว่าไอ้ทหารสองคนนี้อย่าหนีกูให้ยากเลยเข้ามาคำนับกูเสียโดยดีเถิดอันกลของสุมาอี้นั้นลวงกูไม่ได้กูรู้อยู่สิ้นแล้วแม้มิเข้ามาหากูก็จะให้ทหารจับตัวข้าเสียบัดนี้ โกฉุยซุนเล่ก็กลัวเป็นกำลังชักม้าจะหนีพออองเป่งเกียงอุยยกทหารตีกระทบหลังเข้ามาฆ่าฟันทหารล้มตายเป็นอันมากก็ทิ้งม้าเสียวิ่งหนีขึ้นเขาเตียวเปาก็คุมม้าไล่จะจับเอาตัว วางม้าไปด้วยกำลังเหยียบศิลาพลาดม้าก็ล้มลง เตียวเปาตกม้าหน้าขมำถูกศิลาแตกทหารทั้งนั้นก็วิ่งเข้าไปช่วยพยุงตัวมา โกชุยซุนเล่คลาดออกก็หนีไปได้ ขงเบ้งจึงให้ทหารรับเตียวเปาไปรักษาตัวเมืองเสฉวน ฝ่ายโกฉุนซุนเล่จึงมาแจ้งแก่สุมาอี้ตามเนื้อความซึ่งได้รบพุ่งทุกประการสุมาอี้จึงว่าซึ่งท่านแตกมาทั้งนี้เราก็มิได้เอาโทษด้วยขงเบ้งมีกลอุบายมากเรารู้มิทันท่านจงรีบไปปรึกษาเมืองไปเสียและเมืองหยงจิ๋วไว้ถ้าทหารขงเบ้งจะเข้าไปเย้าประการใดอย่าออกสู้รบเลยเราจะคิดกลอุบายอย่างหนึ่งกำจัดขงเบ้งเสียให้ได้โกฉุยซุนเล้คำนับแล้วก็ยกไปรักษาเมืองสุมาอี้จึงว่าแก่เตียวคับกับได้เหลงว่าบัดนี้ขงเบ้งตีได้เมืองปูเต่าแลเมืองหยงจิ๋วนั้นเห็นจะไม่อยู่ค่ายตัวจะเข้าไปเกลี้ยกล่อมผู้คนอยู่ในเมืองท่านจงคุมทหาร10,000ลัดทางน้อยอ้อมเข้าหลังค่ายขงเบ้งตีเข้าไปเราจะคุมทหารยกไปข้างหน้าตีกระนาบสองด้านชิงเอาค่ายให้จงได้ถ้าได้สมคเนแล้วจะกลัวอะไรแก่ขงเบ้งจะคิดกำจัดเสียภายหลังก็จะง่ายดอกเตียวคับใต้เหลงก็ยกทหารลัดทางไป ฝ่ายขงเบ้งจึงว่าแก่นายทัพนายกองทั้งปวงว่าเรามาตีได้เมืองสองเมืองนี้ดีร้ายสุมาอี้จะสำคัญว่าเราเข้าไปอยู่ในเมืองเวลาค่ำวันนี้จะแต่งทหารลัดมาปล้นค่ายเราเป็นมั่นคงก็ให้แต่งเกวียนเชื้อเพลิงไว้เป็นอันมากเกณฑ์ทหารให้ซุ่มอยู่ในป่าสองข้างทางคอยสกัดทัพสุมาอี้จะยกมาครั้นเวลาสองยามเศษเตียวคับกับใต้เหลงยกมาจะใกล้ถึงค่ายทหารนั้น ได้ยินเสียงคนบนเนินเขาก็ยั้งอยู่เตียวคับจึงขับม้าตลบหลังลงมาเร่งทหารทั้งปวงซึ่งล้าอยู่ให้เดินขึ้นไปให้ทันกันจึงเห็นเกวียนเชื้อเพลิงที่ทหารขงเบ้งชักเข้ามาสกัดหลังไว้ก็ตกใจจึงเรียกทหารข้างหน้าให้ถอยหลังลงมาพอได้ยินเสียงประทัดแสงเพลิงก็สว่างขึ้นรอบตัวทหารในป่าก็โห่ร้องล้อมเข้ามาขงเบ้งอยู่บนเนินเขาจึงร้องว่าสุมาอี้สำคัญว่าเราอยู่ในเมืองให้ท่านมาปล้นค่ายเราหรือ บัดนี้ต้องด้วยกลของเราแล้วเข้ามาคำนับเราโดยดีเถิดตัวท่านก็เป็นทหารเลวหาผู้ใดนับถือไม่อย่าคิดอายถือตัวอยู่เลย เตียวคับได้ยินขงเบ้งร้องลงมาก็โกรธจึงเอาแส้ชี้ว่ามึงนี่ชาวบ้านนอกอวดตั้งตัวเป็นใหญ่องอาจล่วงมาถึงแดนเมืองกูกูจะจับเอาตัวสับเสียให้ละเอียดมิให้กากลืนแค้น แล้วก็ขับม้าขึ้นไปบนเขาจะจับตัวขงเบ้งทหารทั้งปวงก็เอาหินและเกาทันยิงระดมลงมาเตียวคับขึ้นไปมิได้ก็ชักม้าถอยหลังอยู่ขงเบ้งก็ให้ทหารไล่ฆ่าฟันทหารเตียวคับเจ็บปวดลำบากล้มตายเป็นอันมากเตียวคับกับใต้เหลงก็บากออกมาทหารขงเบ้งกลัวฝีมือเตียวคับจะต้านทานไว้ไม่ได้ก็แหวกทางให้ขณะเมื่อเตียวคับหักออกมาวันนั้นขงเบ้งแลดูอยู่บนเนินเขา จึงสรรเสริญว่าเตียวคับคนนี้ได้ยินลือชื่อมาช้านานวันนี้เพิ่งได้เห็นประจักษ์แก่ตา เข้มแข็งพ้นกำลังนักทหารคนนี้แม้อยู่สืบไปเมื่อหน้าก็จะทำอันตรายจำจะกำจัดเสียให้ได้แล้วขงเบ้งก็ยกกลับมาค่าย ฝ่ายสุมาอี้จัดแจงทหารจะยกมาพอเห็นเตียวคับกับใต้เหลงเสลือกสลนเข้ามาก็ตกใจจึงถามว่าเป็นเหตุไฉนจึงกลับมาเตียวคับก็เล่าเนื้อความให้ฟังทุกประการสุมาอี้แจ้งดังนั้นก็เสียใจจึงว่าขงเบ้งมีสติปัญญาสามารถนักก็สั่งให้ยกทหารกลับมาค่ายสุมาอี้จึงว่าเมืองเสฉวนเป็นทางไกลทหารทั้งปวงได้เสบียงอาหารน้อยจึงรีบมาทำการรบพุ่งปรารถนาจะใคร่ได้ชัยชนะเร็วๆครั้นเราจะออกรบพุ่งด้วยบัดนี้ก็มิได้จำจะตั้งรับมั่นไว้ให้ช้าอยู่เสบียงอาหารขัดสนลงเห็นจะเลิกไปแต่นั้นมาสุมาอี้ก็มิได้ให้ทหารออกสู้รบเลย ฝ่ายขงเบ้งก็แต่งให้ทหารไปยั่วหลายครั้งสุมาอี้ไม่ได้ออกรบแต่คำนึงกันอยู่ถึง 14-15 วัน พอบีฮุยถือหนังสือพระเจ้าเล่าเซียนมาถึงขงเบ้งว่าบัดนี้รู้ข่าวมหาอุปราชตีได้หัวเมืองสองตำบลก็มีความยินดีนักซึ่งมหาอุปราชมีโทษแต่ก่อนนั้นก็ให้พ้นโทษแล้วจงคงในฐานาศักดิ์เถิดขงเบ้งแจ้งดังนั้นก็ยกมือขึ้นถวายบังคมคำนับรับเอารับสั่งพระเจ้าเล่าเซียนตามประเพณีแล้วก็ให้บีฮุยถือหนังสือบอกกลับไป ขงเบ้งคิดอุบายจะลวงสุมาอี้จึงให้ทหารออกจากค่ายถอยเลื่อนลงไปตั้งอยู่ทางประมาณ300เส้นม้าใช้จึงไปแจ้งแก่สุมาอี้ว่าขงเบ้งยกกองทัพถอยไปแล้วสุมาอี้จึงว่าขงเบ้งยกไปบัดนี้ปรารถนาจะลวงเราให้ตามถ้าเราตามคงจะต้องด้วยกลมั่นคงเตียวคับจึงว่าขงเบ้งขัดสนเสบียงอาหารถอยทัพไปเหตุใดท่านจึงมิได้ยกทหารตามไปโจมตีจะมาคิดวิตกกลัวกลของขงเบ้งด้วยอันใดสุมาอี้จึงว่าปีก่อนนั้นเราก็รู้ว่าเมืองเสฉวนได้ข้าวปลาอาหารมากและบัดนี้ก็เป็นเทศกาลข้าวโพดสาลีกองทัพขงเบ้งจะกินไปได้อยู่อีกครึ่งปีเห็นไม่ขัดสนซึ่งทำนี้เป็นกลลวงจะตามไปนั้นไม่ได้แล้วสุมาอี้จึงให้คนไปสืบดูกลับเข้ามาบอกว่า บัดนี้กองทัพขงเบ้งยกไปตั้งอยู่พ้นที่ไปอีก300เส้นเตียวคับจึงว่าขงเบ้งขัดสนอาหารแล้วครั้นจะยกรีบไปกลัวเราจะรู้จึงทำค่อยเลื่อนไปซึ่งท่านจะมิให้ตามไปนั้นข้าพเจ้าไม่เห็นด้วย สุมาอี้จึงห้ามว่าอันขงเบ้งนี้มีแยบคายมากระทำลวงเราจะตามไปนั้นก็จะเสียทีครั้นรุ่งเช้าสุมาอี้ให้คนไปสืบอีกกลับมาบอกว่าขงเบ้งยกไปตั้งค่ายพ้นที่นั้นไปอีก300เส้น เตียวคับจึงว่าขงเบ้งยกหนีไปจริงๆท่านไม่ได้ตามไปนั้นไม่ชอบข้าพเจ้าจะขออาสาตามไปตีให้จงได้แม้เสียทีแก่ข้าศึกมาข้าพเจ้าจะให้ศีรษะแก่ท่านแต่ถ้าว่าขอท่านยกหนุนข้าพเจ้าออกไปด้วย สุมาอี้ห้ามเตียวคับหลายครั้งก็ไม่ฟังสุมาอี้จึงว่าท่านจะไปก็ตามใจอันจะไปแต่ลำพังนั้นไม่ได้เกลือกขงเบ้งจะซุ่มทหารไว้ก็จะเสียทีเราจะยกทหารหนุนไปด้วยถ้าเพลียงพล้ำจะได้ช่วยกันแม้ได้รบกับขงเบ้งครั้งนี้แล้วอย่าได้ย่อหย่อนเลยท่านจงขับทหารเร่งหักโหมเข้าไปจงสามารถเราจะคอยหนุนสุมาอี้จึงกะเกณฑ์ทหารให้เตียวคับใต้เหลง30,000แล้วกำชับว่าเวลาพรุ่งนี้ท่านยกไปทันทัพขงเบ้งก็อย่าเพ้อเข้าตีจงพักทหารไว้ให้สบายใจก่อนคอยดูท่วงทีของขงเบ้งจะทำประการใดบ้างเตียวคับใต้เหลงรับคำแล้วครั้นเวลาเช้าก็ยกทหารออกมาตั้งค่ายอยู่ตามสุมาอี้สั่งสุมาอี้ก็ยกทหารหนุนออกไป ฝ่ายขงเบ้งครั้นรู้ว่าสุมาอี้ยกตามมาเวลากลางคืนให้หานายทัพนายกองทั้งปวงมาปรึกษาว่าทหารสุมาอี้ยกมาบัดนี้เห็นจะได้รบพุ่งกับเรากวดขันนักถึงแพ้และชนะเป็นมั่นคงและในกองทัพเรานี้ไม่เห็นมีผู้ที่จะอาสาออกต่อสู้ด้วยทหาร100 คน1,000 คนแต่ผู้เดียวได้ขงเบ้งว่าพลางแลดูอุยเอียนแล้วก็ก้มหน้าเสียอองเป๋งจึงว่าครั้งนี้ข้าพเจ้าจะขออาสาท่านให้ถึงขนาด ขงเบ้งจึงว่าท่านภักดีต่อเราจะขออาสาก็ขอบใจอยู่แต่ถ้าว่ากองทัพสุมาอี้ครั้งนี้ก็เข้มแข็งนักไม่เหมือนทุกครั้งแม้เสียการของเราไปจะทำประการใดอองเป๋งจึงว่าข้าพเจ้าจะอาสาไปครั้งนี้ใช่จะอาลัยแก่ชีวิตนั้นหาไม่ได้ ถึงจะเป็นประการใดก็จะสู้ตายถ้าแลเสียการไปข้าพเจ้าจะให้ศีรษะแก่ท่านขงเบ้งได้ฟังดังนั้นก็สรรเสริญว่าอองเป๋งนี้สัตย์ซื่อภักดีต่อเราจริงๆแต่ถ้าว่าตัวท่านผู้เดียวถึงจะมีฝีมือเข้มแข็งก็ดีอันจะสู้ด้วยทหารสุมาอี้นั้นเห็นเหลือตัวนักเราคิดจะให้ผู้ใดออกไปช่วยท่านเป็นสองนายด้วยกันก็ไม่เห็นหน้าใครเลยขณะนั้นเตียวเอ็กจึงว่ามหาอุปราชอย่าวิตกเลยข้าพเจ้าจะขออาสาออกไปช่วยอองเป๋งทำการเองขงเบ้งจึงว่า เตียวครับทหารสุมาอี้คนนี้ไม่ใช่พอดีท่านจะอาสาออกไปนั้นเราเห็นฝีมือจะสู้เตียวครับไม่ได้เตียวเอ็กจึงว่าตัวข้าพเจ้าก็นับว่าเป็นทหารคนหนึ่งถึงเตียวครับจะมีฝีมือ ข้าพเจ้ามิกลัวผิดก็สู้ตายถ้าแลเพลียงพล้ำเสียการของท่านก็ให้ตัดศีรษะข้าพเจ้าเสีย ขงเบ้งได้ฟังดังนั้นก็ชอบใจจึงว่าฉะนั้นท่านจงคุมทหารคนละหมื่นยกไปซุ่มอยู่ทางซอกเขาถ้าเห็นทหารกองหน้าสุมาอี้ยกมาจงปล่อยให้ล่วงเข้ามาเถิดอย่ารบพุ่งเลยแม้ได้ยินเสียงทหารเราจุดประทัดโห่ร้องขึ้นแล้วท่านทั้งสองจงยกทหารปิดหลังตีกระนาบมาหาเราถ้ากองทัพสุมาอี้ขนมาช่วย จงให้เตียวเอ็กแยกทหารออกรบรับทัพสุมาอี้ไว้อย่าให้เข้ามาช่วยกันได้เราจะคิดกลอันหนึ่งไปช่วยท่านอองเป่งเตียวเอ็กสองนายรับคำแล้วก็ยกทหาร20,000ไปซุ่มอยู่ ขงเบ้งจึงหาเกียงอุยเลียวหัวเข้ามาแล้วก็เขียนหนังสือเข้าผนึกให้ฉบับหนึ่งแล้วสั่งว่าท่านจงคุมทหาร 3,000 ยกไปซุ่มอยู่บนเขา ถ้าเห็นทหารสุมาอี้ล้อมอองเป่งเตียวเอ็กไว้จะแก้ตัวมิได้แล้ว จึงฉีกผนึกออกดูหนังสือนี้จงทำตามอุบายของเราเถิด เกียงอุยเลียวหัวรับคำนับแล้วก็คุมทหารไปขงเบ้งจึงสั่งงออี้งอปั้นม้าตรงเตียวหงีว่า เวลาพรุ่งนี้ถ้าทหารสุมาอี้ยกมาท่านอย่าเอาชัยชนะเลยจงทำเป็นรบพลางถอยพลางแม้เห็นกวนหินคุมทหารยกตีเข้าไปแล้วท่านจงกลับคืนตีกระหนาบเข้ามา งออี้งอปั้นม้าตรงเตียวหงีรับคำแล้วคุมทหารไปตั้งคอยอยู่ ขงเบ้งจึงสั่งกวนหินให้คุมทหาร 5,000 ไปซุ่มอยู่ริมเขากำหนดว่าเห็นธงแดงเขานั้นโบกเมื่อใด ก็ให้คุมทหารรบหักเข้าไปในกองทัพสุมาอี้ ครั้นเวลารุ่งเช้าเตียวคับกับใต้เหลงก็ยกทหารตามมาพบกองทัพงออี้งอปั้นม้าตรงเตียวหงีก็ขับทหารรบพุ่งเป็นสามารถกองทัพเมืองเสฉวนรบรอถอยลงมาทางประมาณ400เส้น ขณะนั้นเป็นฤดูคิมหันทหารสุมาอี้รุกตามมาด้วยกำลังเหงื่อไหลโซมตัวทุกคนเหนื่อยหอบถอยแรงลงขงเบ้งขึ้นอยู่บนเนินเขาแลลงมาเห็นทหารสุมาอี้อิดโรยกำลังได้ทีก็ให้ทหารโบกธงแดงกวนหินตั้งซุ่มอยู่ริมเขาเห็นโบกธงก็ขับทหารฆ่าฟันเข้าไป งออี้งอปั้นม้าตรงเตียวหงีสี่นายก็กลับหน้าตีกระทบคืนหลังลงมาเตียวคับใต้เหลงก็ไม่ถอยหนีขับทหารตีตะลุมบอลกันเป็นอลหม่านอองเป่งเตียวเอ็กได้ทีก็ยกสกัดออกมาฆ่าฟันทหารเตียวคับใต้เหลงล้มตายเป็นอันมาก สุมาอี้เห็นดังนั้นก็ยกทหารหนุนมาล้อมอองเป่งเตียวเอ็กเข้าไว้กลางเตียวเอ็กก็แยกทหารออกรับทัพสุมาอี้อองเป่งกวนหินก็ขับทหารระดมตีเตียวคับใต้เหลงเข้าไปทหารทั้งสองฝ่ายถ้อยทีรบกันเป็นสามารถล้มตายลงในที่รบมากกว่ามากเกียงอุยกับเลียวหัวอยู่บนเขา เห็นทหารสุมาอี้เข้าล้อมอองเป่งเตียวเอ็กไว้รบพุ่งกันตะลุมบอลอ่อนอยู่แล้ว ก็ฉีกผนึกหนังสือของขงเบ้งให้มานั้นออกดูเป็นใจความว่าถ้ากองทัพสุมาอี้ล้อมอองเป่งเตียวเอ็กเข้าไว้ก็ให้ยกทหารไปตีเอาค่ายสุมาอี้สุมาอี้ก็จะยกทหารถอยกลับไป ถึงจะมิได้ค่ายสุมาอี้ก็เป็นความชอบใหญ่หลวงอยู่เกียงอุยเลียวหัวก็ยกทหารรีบไปชิงเอาค่ายสุมาอี้ได้ ขณะเมื่อสุมาอี้ยกทหารออกจากค่ายนั้นก็กริ่งใจอยู่จึงวางทหารรายไว้ตามทางมาทหารซึ่งอยู่ตามรายทางก็รีบมาบอกแก่สุมาอี้ว่าบัดนี้ทหารขงเบ้งชิงเอาค่ายได้แล้วสุมาอี้รู้ดังนั้นก็ตกใจจึงว่ารู้อยู่แล้วว่าขงเบ้งทำกลท่านทั้งปวงมิฟังคำเราจึงเสียการว่าแล้วก็ให้ถอยทหารกลับมาจะชิงเอาค่ายเตียวเอ็กได้ทีก็เร่งทหารตีร่นหลังลงมาทหารสุมาอี้ก็แตกตื่นล้มตายเป็นอันมากเตียวคับใต้เหลงเห็นเสียทีดังนั้นก็ทิ้งทหารเสียรบหักออกไปเอาแต่ตัวรอด เกียงอุยเลียวหัวเห็นสุมาอี้แตกกลับมา ก็พาทหารออกจากค่ายรีบมาบรรจบกันกับนายทัพนายกองแล้วกลับมาหาขงเบ้ง ฝ่ายสุมาอี้ครั้นมาถึงค่ายเห็นทหารขงเบ้งยกกลับไปสิ้นก็พาทหารทั้งปวงเข้าค่ายจึงว่าแก่นายทัพนายกองว่าเรารู้อยู่ว่าเป็นกลของขงเบ้งได้ห้ามปรามทัดทานคนทั้งปวงมิฟังเราจึงเสียทหารและเครื่องสัตราวุธแต่นี้สืบไปเมื่อหน้าผู้ใดมิได้ฟังเราขัดขืนให้เสียการดุจหนึ่งครั้งนี้เราจะตัดศีรษะเสียขณะนั้นพอคนถือหนังสือมาแต่เมืองเสฉวนแจ้งแก่ขงเบ้งว่าบัดนี้เตียวเปานั้นหมอพยาบาลบาดแผลซึ่งกระทบศิลากำเริบมากไปถึงแก่ความตายแล้วขงเบ้งแจ้งว่าเตียวเปาตายก็ร้องไห้รักจนอาเจียนโลหิตออกมาสลบไปทหารทั้งปวงก็ตกใจช่วยกันเข้าแก้จึงฟื้นขึ้นตั้งแต่นั้นไปขงเบ้งก็ป่วยหนักลงนอนอยู่ลุกไม่ได้นายทัพนายกองก็ชวนกันเป็นทุกข์ ครั้นอยู่มา2 วันขงเบ้งจึงให้หาตังขวดกับอ้วนเกียนสองคนเข้ามาบอกว่าบัดนี้เราป่วยหนักจะว่ากล่าวบังคับกิจการสืบไปไม่ได้เราจะเลิกทัพกลับไปเมืองเสฉวนเถิดแต่ทว่าอย่าให้เอิกกระเลิกไปรู้ถึงสุมาอี้จะยกทหารติดตามเราจะไปมิสะดวกท่านจงบอกทหารทั้งปวงให้ตระเตรียมตัวให้พร้อม สั่งแล้วเวลาค่ำก็ให้ทหารเลิกทัพลอดลัดมาเมืองฮันตงสุมาอี้รู้ว่าขงเบ้งเลิกทัพไปได้5 วันแล้วก็ทอดใจใหญ่ว่าขงเบ้งนี้ดังเทพดาเราไม่รู้เท่าเลย จึงให้จัดแจงทหารอยู่รักษาด่านทางกำชับตรวจตราทุกตำบลแล้วก็ยกทหารเลิกกลับมาเมืองลกเอียง ฝ่ายขงเบ้งยกมาเมืองแล้วก็ให้ทหารทั้งปวงประชุมกันพร้อมอยู่จึงกลับมารักษาตัวณเมืองเสฉวนพระเจ้าเล่าเสี้ยนและขุนนางทั้งปวงก็พากันมาเยี่ยมถามข่าวถึงที่อยู่พระเจ้าเล่าเสี้ยนเห็นขงเบ้งป่วยหนักก็ให้หมอพยาบาลรักษาเป็นกวดขัน โรคซึ่งป่วยหนักก็บรรเทาหาย
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลด้านอื่นๆของสามก๊ก และดาวน์โหลดฉบับเต็มเรื่องได้ที่ www.3kok911.com หรือติดตามได้ที่ Facebook สามก๊กวิทยา ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ